ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
สบายดีท่านผู้ชมเนาะ
เอายาตื้ม
ยาอยู่ใช่
เอ๊ยยาจะนอน
บ่ได้
นี่ใกล้ๆน่ะ
ใกล้บ่
นี่มอน
จะสิไปเอายา
อย่ามาพอดิ
สิไปเหาะยาบ่
บ่ไปอยากจะนอน
อย่าตัวนอน
อืมนี่ไก่เขาแบกมันมาเมื่อกี้
ใกล้บ่
นี่มอน
โอ้เจ้าไปแบกมา
ไปเอาตื่ม
เออ อยู่ไส
นี่มันตุ่นเนี่ย
ไส
มันตุ่นเลย
บ่ได้เกาะ
นี่อยู่หมอนี่ มันตุ่นฝักฝุ่นนะน่ะ
ป้า อยู่ไสจะเอามาอยู่ไสพาไปเบิ่งเด้ พาไปเบิ่งเด้ บ่ไหนพาไปเบิ่งเด้ โอ้เจ้าไปหอบมา
นี่พอมาแล้วเดียว
อืม โอ้ อันนี้เจ้าหอมมาเป็นบ่ ยายัง
อยากจะนอน
ยาตัวนอน
อืม ไม่ได้ล้างเครื่อง
โอ้ต้องได้ล้างก่อน
ล้าง
โอ้ ต้องได้ล้างก่อนแม่นบ่
อืมล้าง
ป้าอันหมากนะคือว่าแซ่บสองมาขอ ขอตื่มจากหมากเลย
เอาไปได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว จะ อืม กินข้าวกับยังบ่สง
กินละ
มีคอยเอาให้หมดแหละ อืมคือบ่ต้องมีกิน
เรื่องก็ต้ม
ฮะ
เรื่องก็ต้ม
ดังไฟแล้วก็ต้มมี แล้วก็ไปเอายามาให้บุญน้ำเติม แล้วก็เอาเงินให้ เขาห้องว่ายาตัวนอนพี่น้อง
ค่ะ ไปแล้ว เออ มาเส้น
ยาตัวนอนน่ะ
อ่ะ
บนน้ำห้องมันยัง
ว่าเอ็นกินข้าว
โอ้
อยากแค่ที่กัน
อ้าวปะเฒ่ามานั่งพี่เม มานั่งพี่เม มานั่งเลยเมมานั่งเลยน้ำกันพี่เม ปะเฒ่าก็หูว่ายาตัวนอนน่ะ
จ้ะ
ปะเฒ่าปะเฒ่าก็หูป่ะ ปะเฒ่าก็หูว่ายาตัวนอนน่ะ ผู้ได้หูเด้
ไม่น่าบอกเพื่อน
บ่เฟื่องหู ปะเฒ่าบ่หูว่ายา บ่หูอ่ะ เศร้าเลยที่เจ็บแอวน่ะ เศร้าละ
เอว
ยังเจ็บอยู่อ่ะ ยังเจ็บอยู่ พ่อเฒ่าหูย่ายังได้อยู่ป่านะ หูหลายแนวแน่เนาะ ตอนอยู่ป่านะ พ่อเฒ่าแต่ตัวแลน ได้ยังอีกกระปู
เห็นแน่
ก็ถือว่าดีเด้เนาะเรายัง ไปหายา ยาตัวนอนเหรอ
นายบอกเครื่องไปเอาก่อน
อืมสิไปเอาอีกบ่
ไปเอามันไฟจะบดลุบด
ว่า
นี่มัน บอกใกล้อยู่
โอ้ดีใจนำเพิ่นเลยพี่น้อง เนาะ
ห้องจับบอกละเอียดดี
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่า ตะกี้นี่ จะอยู่ป่านี่ ได้ยังโตยังแด จะไปยิงโตยังแด
ได้
เอามาจากโน่ เอาไปเขาแต่เขา เขาเรียกมาผมไป นอน
มันไปนอน ว่าเขาที่เสียใจ
พ่
ต้องมาเมียฮะก็
ป้านั่นกา เมามันอยู่เดียว
ไปมาที่ฮะเนาะ
เขาก็ดิ้นเนาะ บึ้งก็แล้วให้บึ้งของยา
ต้องเก่าอยู่ที่ยังต้องมาของที่ย่างเลย
ส่งมาให้ติ๊กแล้วส่ง ติ๊กไปป้าป้างอมห้าแล้วส่ง
งอมออกตัวเมียนกวน
มึงมาไปนะส่งป้า ไปป้า
บ่ฮู้ทาง
หมูห้า
โอ้บ่ฮู้ทาง
เดี๋ยวรอเสียน
จับจะเพื่อคนนะจับมาคนหลับคนกลับเนี่ยก็ไปเขียนเมียป้าบัญชี นอนล้มดำขา เมา จ้าสองมือ มาหลายคนเตะ
ว่าคือที่ว่าคมนะ
มันนี่กินมันนี่เสร็จจ้ะ แกงเลยมันนี่หมอ
แกงมาหนูเชฟ
มันเย็น
ก็กินก็ยังเหล่า ก็ยังกินอีก
เราเลือก
ยังมันบน
มอยเย็น เย็น
ยังไม่แกงไม่ตาเสีย
ยังมาถึงบุญ
แรงคันแบบ แรงคันแบบเราเห็นอยู่ตรงใจของเรา มันชนะ ว่าแบบเกลียดแล้วนะยังยัง ยังแบบเกลียดเลยนะ
เช่นเลยเนาะเมียกินยังก็ย่าเนาะ ว่ากินอิ่มเฮ็ดเยอะเนาะ
กินของเมีย เมียกินกูจกหัว
ฮะ
เดี๋ยวคันโบแม่นกินร่วมกันแฉกกับกินน้ำเมียเนาะ คันโบแม่น
คนนั้นกินว่าแกงปลาดุกเนาะ กินปลาว่าบด
แรงเห็นกินน้ำกันเนาะบ่มีหาดิ
เอามาหุ้งตั้งกิน
แรงจะได้โซ่กินน้ำกัน
เนยเขาป้าพุ่น
อยู่บ่ได้มันหอน
สุดลิ้นเนี่ยเสียบนะ กูมันนี่กูก็แก้ เออ เขาไปเป่าก็เด้อประกาศถึงแล้วบ่ เฮ้บาบกามาสู้
รถหกที่เขาหนักที่เกี่ยว เงินทำไม่หมด เต็มน้ำมันเขาจะมีมันหัน เดี๋ยว ขึ้น
เอาแต่จักน้ำมันมาเสียจักมาขึ้นไปเสียจักเอา
มันเริ่มจริงเหรอ
ครับเป็นตั้นเลยแหละ
ตะกี้ก็เจ้าก็เห็นเขาเจ้าบ่เผ่าตองเหลืองนะ
เคยเห็นอยู่เคยยังหน่อยเขาก็
เห็นอยู่
ตอนเขาเข้าบ้านเขาม้อยมาแล้วนุ่งเครื่องคา
พวกเย็นตาย
เบกน้องบุญเอาไว้มา
สมัยตะกี้นะ
พวกอีโซนตายเป็นไง
พวกอีโซน
พวกอี
ละ โอ้มอมแต่อีตุน
ฮ่าเมื่อหนาเขาเห็นย่างลำกัน
บ่หายไกล หายไกลจังสาวเอาปากกา
เป็นยังบ่
ค่ะอยู่เขาอยู่นี่
มื้อนี้บ่ได้ไปไสติมื้อนี้ บ่ได้ไปไส ไปป่าก็บ่ไหวเลยเนาะ บ่ไหวแล้วบ่ ฮะ ยอมเลยเนาะไปป่าเนาะ
เอาน้องเจ้าค่ะ
โอ้ย มันก็ที่ว่ามันข้าเบิดบอกว่า
เอามามาหาสิ
บ่สงสิไปซอกยายกว่า แม่นว่ะ ฮะ จะสิไปซอกยาย ใกล้บ่
ไปโห
บ่ใกล้บ่ได้ตี
ไกล
ใกล้บ่ ดังไฟแม่กินตำมี พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณขอบคุณที่ทานติดตาม ขอให้ทานมีความสุข กับการติดตามเนาะ บ๊ายบายเด้อ
ไกล เย็นโอ้โห
<laughs>
ลุงประกาศเอาลุง
แม่เพิ่นเอาให้นะเดี๋ยวไหม เจ้าฮู้จักแล้วบ่ผู้นี้
คนนี้เขาเอาไปเลี้ยงอยู่แบน
ว่า
ง่ายเลยยังมา
อันนี้ใหญ่แล้วฮะ
เปื่อยป่ะแกะดูเปื่อย น่ะแซ่บ
มา
มักได้เนาะมาขอเนาะ
นี่ไงได้หย่อนบ่เนาะ
มันมันมัน
เห็นอยากกันเห็น
แล้วว่าเราไปหอบหญ้ามา
เอายาตักยา
ช่องซ้ำมือหันบุไปว่าห้ามเจ็บหัว
มึงวันนี้ก็เอายาปวดมากินแล้วมาเช้า
กินข้าวก็แซ่บ
เขาเสร็จเอาไปกวดกันเนาะกินข้าวก็เสร็จ เจ็บหัวเด้ไป